Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
มาเรียน
Should I work against the flow?
ท่าแค
A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments by.
แสดงความรู้สึกไปณวันนี้ด้วย เราเคยจำได้ว่าวันไหนที่ช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองเราจะรู้สึกภูมิใจ แต่วันนี้เราได้มาเหยียบ
เหยียบช้าง
บ้านเจ้าเมืองมาเหยียบช้าง
มาเหยียบช้าง
มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับโดยเฉพาะลูกๆที่มา
อ่า
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเปิดโรงเรียนมัธยมยานากาวาเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2559 ก็ได้ท่านผู้ว่านี่แหละเป็นคนจุดประกาย
อืม
เปิดทำพิธีเปิดโรงเรียนให้กับเรา แล้วก็เชื่อมต่อกันมาโดยตลอด
อืม
หลังจากที่ท่านได้ โยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ทางราชการ
อืม
ก็มีการติดต่อประสานงานกันโดยเฉพาะดร.เชา
พิธี ช่วยมายืนหน่อย ยืนมอบ
ไปตรังก็ได้ไปเยี่ยม ไปพังงาก็ได้ไปเยี่ยม แล้วก็ จำได้ว่าดร.เชาเคยเล่าให้ฟังว่า ไปบอกกับท่านผู้ว่าว่ากลับนครเถอะ แล้วท่านก็พูดว่าเฮ้ยผมไม่ไปแล้ว
ไปแล้ว
เพราะว่าเหลือเวลาเพียงน้อยนิด ก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรได้อย่างมากมาย แต่พอกลับมาถึงมันไม่เป็นดัง ที่คิด พระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นคน ที่จะคิดเรื่องของธรรมะ แต่ธรรมะมันมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยรวบรวมมาเผยแผ่ให้กับใครต่อใคร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มานครศรีธรรมราช ความเป็นอารยชนของคนนครศรีธรรมราช มันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่มีใครมาพูดถึง
อืม
ไม่มีใครนำเอา keyword ตัวนี้มาจุดประกายให้เกิดการตื่นตัว
อืม
เพราะนั้นในช่วงระยะเวลา แค่1 ปีเศษๆ ที่ท่านมา มันทำให้นครศรีธรรมราชปรากฏความเป็นอารยชน เป็นเมืองแห่งอารยธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจน แต่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่า หลังจากนี้ มันจะมีคนมาสานต่อหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาดคิดก็คือสิ่งเหล่านี้มันได้ไปเกิดขึ้นอยู่กับจิตใจของคนนครศรีธรรมราช เพราะนั้นใครไปใครมาสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะต้อง ยังมีการกระตุ้นเตือนโดยคนนครศรีธรรมราช โดยจิตสำนึกของพวกเราเองอย่างแท้จริง เพราะนั้นวันนี้ ในโอกาสที่ท่าน มาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับนครศรีธรรมราช ไม่ได้สร้างตึกสร้างอะไรอย่างมากมาย แต่สร้างสิ่งที่มันเป็นความคิดสิ่งที่มันเป็นปัญญา สิ่งนี้ที่มันจะคงอยู่ได้ อย่างตลอดและก็ถาวร ถ้าสร้างตึกแม้แต่บ้านสี่เสาเทเวศเขาก็ทุบทิ้ง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันอยู่ในนี้นอกจากตายไป แล้วก็มีการถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลัง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ งั้นพวกเราที่ได้มาเยี่ยมเยียนท่านในวันนี้ ก็ขับรถผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา มากินขนมจีนที่ศาลาประดูกบ้างอะไรบ้างก็จะเงื้อคอยดูว่าเมื่อไหร่กูจะได้มีโอกาสเข้าไปสักทีวะ ณวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของพวกเรา นะครับที่ได้มาเยี่ยม และในโอกาสที่
กุล ที่ช่วย ดูแล ปกครองจังหวัดนครมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว อีก8 วันก็ใกล้วันเกษียณของท่านแล้ว เราก็รู้สึก ว้าเหวแล้วก็แต่ก็ต้องรู้สึกยินดีด้วยค่ะ คุณลุงผู้ว่าเนี่ย ก็มีบุญคุณกับโรงเรียนเราหลายอย่างทำกิจกรรมด้วยกันกับเรามาหลายอย่าง ทั้งกิจกรรมงมหอย กิจกรรมปลูกป่าชายเลน หรือว่ากิจกรรมที่ทำที่โรงเรียนของเราก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านผู้ว่าเป็นกันเองกับเราเสมอ ตรง เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างจังหวัดนครเรื่อยมา แล้วก็อยู่เคียงข้างโรงเรียนเราเรื่อยมานะคะขอบคุณค่ะ
ดีมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณ ตั้งแต่ท่านสวนะครับท่านจัดการผู้อำนวยการทั้งหลายอาจารย์ น้องๆทุกคนทั้งครูด้วยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละนั่งไปเถอะนั่งไปเถอะสบายสบายนะครับยืดซิดเล็กอาทิตย์ธรรมดา นะ ก็วันนี้ได้ฟังผมเป็นคน <coughs> ทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว ผมก็ฟังท่านพูดเนี่ยผมได้ไอเดียอย่างซึ่งไม่เคยได้มาก่อนนะครับ ที่ท่านบอกว่าธรรมะมีอยู่แล้วพระเจ้าไม่ได้คิด ธรรมะเป็นสิ่งที่เจ้าไปพบ มีอยู่แล้วนะอันนี้มันตรงใจผมเลย ผมก็พยายามพูด กับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาว่า ไอ้ความเป็นอารยธรรมเนี่ยมันเป็นของนครอยู่แล้ว นะครับ ความเป็นอารยชนเป็นของคนนครแล้วแต่ไม่รู้กันเอง แต่บางอย่างก็ยังไม่ถึงนะครับ เช่นอารยชนอะไรต่างๆอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นมากนักนะ ก็เลยมากระตุ้น แต่ว่า ไม่ได้คิดลึกซึ้งไปถึงที่ท่านพูดว่าพระเจ้าบอกว่าธรรมะเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เราท่านไปพบเองนะอันนี้ผมไม่ได้ไปพบ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ เขาพบร่วมกันมาก่อน แต่ว่าไม่ได้มาโปรโมท ซึ่งตรงนี้อยู่แล้วกัน และสิ่งที่ผมต้องการทำก็คือว่า ไม่ต้องการให้ติดยึดว่านี่คือสิ่งที่ผู้ว่าศิริพัฒน์ได้เริ่มไว้นี่คือสิ่งที่ว่าศิริพัฒน์ทำไว้เนี่ยผมไม่เอา ผมจะไม่พยายามคิดอย่างนั้นถ้าสมมติว่าผมทำอย่างนั้นแสดงว่าผม ส่วนความสำเร็จเหมือนกันแต่ว่าคนนครอาจจะไม่พบกับความยั่งยืน เพราะกลายเป็นว่าแล้วตอนนี้ผู้ว่าไปแล้วอ่ะพวกเราก็เลย เสียดายนะอะไรเงี้ยที่ไม่ต้องทำต่อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือว่าปล่อยให้หมดเลย คุณจะทำก็ทำไม่ทำก็เรื่องของคุณผมจะยั่วอย่างนี้ตลอดนะ อย่าไปเรียกลุงผู้ว่าพี่ผู้ว่า นะ พี่ผู้ว่าบอกว่าเรื่องพวกนี้โยนให้หมดแล้วเป็นเรื่องของพวกท่านเอง นะจะทำต่อไม่ทำต่อก็เป็นบ้านเมืองของท่านท่านก็คิดเอาเองกันแล้วกัน อันนี้มันยั่วกว่ามันท้าทาย นะครับผมจะไม่ฝากหรอกว่า อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมผู้ว่านะผู้ว่าคิดว่าช่วยทำกันต่อนะจะไม่พูด เราจะไม่ง้อใคร นะคุณชาวนี่คือเทคนิคของผมเราจะไม่ง้อใครบอกเรื่องของคุณคุณไม่ทำคุณก็เป็นอารยชนหรือเปล่าคุณไม่ทำ you are อะไร ทรชนภาษาอังกฤษว่าอะไร terrorist หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหมครับถ้าคุณไม่ทำนครแห่งอารยธรรมให้มันขับเคลื่อนเป็นวงล้อไดนามิกไปเรื่อยๆ คุณก็เป็นนครแห่งอธรรม ก็คุณแล้วแต่คุณ ใช่ไหมครับเรามาช่วยกันรื้อฟื้นกันอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ช่วยกันทำต่อไปยานากาวะก็ผูกพันกับผมเพราะยานากาวะ ทอดสะพานให้ผมเดินเข้าไป นะถ้ายานากาวะไม่สนใจผมก็ไม่ได้ไป ให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติ นะครับเชิญผมก็ไปเพราะถ้าไม่เชิญผมไปก็ไม่ไหวเพราะว่าเต็มไปหมดเลยนคร23อำเภอและหน่วยงานเยอะ นะเพราะเรา มันฟ้าลิขิตอะนะให้ได้เจอกันและถูกคอกันถูกใจกันแล้วก็ ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ลูกๆน้องๆน้องๆจะสังเกตนะว่าพี่เนี่ยเวลาไปไหนด้วยกันเห็นไหม พี่จริงใจเสมอนะครับกระโดดน้ำกระโดดไปใช่ไหม ลุยป่าชายเลนก็ลุยไป ใช่ไหมครับจะไปนั่งฟังดูหนูลำหนูอะไรก็ทำตลอดทำด้วยเหมือนกับว่า จิตใจแล้วเอาอินเข้าไปในเหตุการณ์ตลอดคือไม่ดัดจริตไม่ได้เสแสร้ง ไม่ได้เขาเรียกว่าดราม่านะครับอันนี้ก็ฝากน้องๆไว้ด้วยว่า คือ อย่าไปคิดว่าผู้ว่าคนรุ่นเก่าเราคนรุ่นใหม่เราต้องคิดอะไรใหม่ๆนะครับบางทีคนรุ่นเก่าคิดใหม่ๆเป็นอยู่แล้วนะแต่ว่าวิธีการจะทำงานกับ คนซึ่ง มีความคิดหลากหลายซึ่งความรู้ไม่เท่ากันการสังเคราะห์ปัญหาไม่เหมือนกันนะบางทีมันต้องใช้วิธีกลมกล่อม นะครับไม่ใช่ทะลุไปเอาทฤษฎีของ อะไรมาเคเวลลี่มาทฤษฎีของเวบเบอร์อะไรมาตลอดเวลามันทำไม่ได้ นะมันก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาว่า muddling through นะคือคลุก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 ไปพอให้มันไปได้ไปได้สังคมมันใหญ่ มันใหญ่มากใหญ่มากเกินกว่าเป็นยานากาวาแค่นี้ มันกลายเป็นมีอะไรล่ะมีโรงเรียนนาเคียนมันมีโรงเรียน อะไร อะไรนะตรงนั้นน่ะแยกเบญจมะมีอะไรเยอะแยะเลยกลายว่า อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างนากาวามันเป็นไม่ได้ แล้วจะทำยังไงให้เด็กเบญจมะเด็กยานากาวาเด็กอะไรเนี่ยกลมกล่อมมาด้วยกันเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นเด็กที่มีทัศนคติอะไรเงี้ยมันก็ต้อง ยอมรับถึงความไม่เท่าเทียมกันในการรับรู้หรือการใส่ลงไป งั้นสังคมมันจะสันติสุขได้ตรงนี้ นะจะสันติสุขสงบได้ด้วยการให้ทุกคนเนี่ยได้ปกครองตัวเอง ไม่ใช่ต้องการให้มีผู้ปกครองมาปกครองและต้องมามอบนโยบาย นะครับผมเป็นเพียงกำกับดูแลการปกครองตัวเองให้ดีที่สุดถ้าปกครองตัวเองกันไม่ได้ผมจะปกครองให้ อย่างนี้เป็นต้นถ้า คุณยังเป็นโจรอยู่แสดงคุณปกครองตัวเองไม่ได้ผมจะมีตำรวจไปจับคุณ คุณยัง เที่ยวไม่เลิกไม่นอนไม่พักผ่อน กินเหล้าสูบบุหรี่คุณป่วย คุณปกครองตัวเองไม่ได้ ผมต้องเอาหมอมาจัดการคุณมาปกครองคุณ นั้นถ้าสมมุติว่าเราปกครองตัวเองได้เราก็จะไม่เจ็บป่วยจะไม่มีอาชญากรรมจะไม่มียาเสพติดจะไม่มีความยากจนอะไรต่างนั้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเราปกครองตัวเองไม่ได้ แค่นั้นเองจึงต้องมีนักปกครอง นั้นนักปกครองไม่ได้อยากปกครองโดยกำเนิดหรอกแต่ในเมื่อสังคมมันต้องการเราก็ต้องทำและผมก็ทำหน้าที่เป็นนักปกครองตรงนี้แหละ นะครับก็เรียนมาและ สังคมให้โอกาสให้ผมได้ปกครองผมจึงต้องปกครองทุกวัน ไม่ใช่ว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ปกครองใคร เช้าขึ้นมา 7 โมงยังไม่ออฟฟิศอาวก็ไม่ปกครองใคร 6 โมงเย็นไม่ปกครองใครไม่ใช่นั้นผมจะทำและก็พยายามทำเป็นแบบอย่างใครทำตามก็โชคดีกับสังคมใครไม่ทำตามก็เสียดายเงินเดือนที่จ้างข้าราชการ นั่นนะขอบคุณนะครับอบอุ่นที่มาดีใจดีคณะนู้นเขาขอมาแจม นะฮะต้องขอโทษด้วยขอมาแจมนะก็เลยติดขัดนิดนึง แต่ตั้งใจรับยานากาวาเต็มที่ทางนู้นก็เป็นเพื่อนกันเป็นดี เพราะตอนนี้ผมค่อนข้างจะปิดรับสมัครแล้วตรงนี้ <laughs> ปิดรับสมัครเพราะงานเยอะนะครับยังมีคนยังขอเข้าคิวขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่